แกงหน่อไม้แซ่บๆจ้า อีหลี คุณนะ สวัสดีค่ะแขมาแล้ว แขมาแล้วค่ะวันนี้เราจะพาทำอาหารเกิดเนาะ แกงหน่อไม้ค่ะ ใส่ ข้าวเบือ ใส่ข้าวเบือลงไปค่ะกับย่านาง วันนี้น้องแขปั่นเอานะคะ <laughs> ด้วยความรีบเนาะไม่ได้ตำ ตามด้วยหน่อไม้ค่ะขออนุญาตใช้มือเพราะว่าเรากินเอง หน่อไม้ใส่ไปเลยไม่ต้องรอให้น้ำเดือดนะคะพี่ๆ แกงแบบขุนอ้วนรั่วเนาะค่ะแกงแบบขุนอ้วนรั่ว หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแกงน้ำข้นๆพะนะ ก็เจาะเนาะค่ะหน่อไม้บ่หลายเนาะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ อันนี้คือน้ำปลาร้าปกติต้มแล้วเนาะ กรองเอาก้างออกพอดี ตามด้วยพริก โอ้ยอย่าน่าคนขนาดเลย ปิดฝาเอาไว้สักประมาณสิบห้านาทีค่ะให้ข้าวเบือสุกเนาะ สิบห้านาทีผ่านไปค่ะ มาดูหน้าตาว่าเป็นยังไงค่ะโอ้ข้าวเบือเปื่อยแล้วขุนอ้วรั่วอีกแล้ว อืมจะน่าเขียวค่ะ ปรุงรสกันค่ะใส่ผงนัวกับผงปรุงรสค่ะนิดนึงเนาะ นิดนึงนิดนึงคุณนาง ชิมดูก่อนค่ะ อืมแซ่บแล้ว ใส่บวบลงไปเลยค่ะ เพราะว่าเราแซ่บแล้วเนาะนัวแล้วแซ่บแล้วนัวแล้วโอ้อร่อยมากหน่อไม้สดๆเนาะค่ะพี่ๆโอ้ยขุนอัวรัวอีหลีใส่ผักกะแยงลงไปเนาะค่ะกับลูกโดดเนาะแกงแบบบ้านๆเนาะค่ะบ่ได้ใส่หมูใส่ปลาบึกเนาะค่ะมื้อนี้นี่ค่ะบวบสุกแล้วก็จะใส่ผักกะแยงแล้วก็ลูกโดดลงไปค่ะโอ้ยหอมห่วยๆหอมไปหอดไสเนาะนี่เนาะเออลูกชายว่าหอมไปหอดดาวอังคารตัวนะสุกแล้วค่ะแกงหน่อไม้แบบบ้านๆสูตรของแขคนบ้านๆเนาะค่ะเนาะคนบ้านนอกบ้านนาเนาะค่ะใส่ผักกะแยงไผบ่มักผักกะแยงบ่ใส่ก็ได้เด้อค่ะเปลี่ยนเป็นชะอมก็ได้เนาะใส่แมงลักก็ได้แต่ว่าน้องเก่งมักผักกะแยงเนาะค่ะผักกะแยงอาหารเกิดป๊าดขุนอัวรัวอยู่มาเด้อค่ะเด้อผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวเนาะเช้านี้เมนูอาหารเกิดของแขคือแกงหน่อไม้แซ่บๆจ้าป๊าดแกงหน่อไม้แซ่บๆจ้าอู้ข้นมากขุนอั่วรั่วได้ถ้วยหนึ่งพอดีเนาะค่ะถ้วยอีเลิกหนึ่งเนาะป๊าดไปทวนๆเลยขอบคุณที่รับชมวิดีโอนะคะลาไปด้วยกับข้าวอร่อยๆค่ะพบกันใหม่คลิปหน้ากับเมนูแซ่บๆจากครัวหน้าบ้านคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ